ทำไมต้องจัดงานศพก็ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ งานศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จำเป็น ตายแล้วยัดเข้าเตาเลยก็ได้ ได้หมด เพราะมันช่วยอะไรคนตายไม่ได้แล้วเออ มันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเอง แต่คนตายเกี่ยวข้องอะไรกับงานศพไหมไม่เกี่ยวข้องแล้วเขาตายไปแล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไร เพราะฉะนั้นจัดจัดก็ได้แล้วแต่ จะไม่จัดก็ได้แล้วแต่เหมือนกันใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปจัด หลวงตามหาบัวเนี่ยจัดงานศพแม่ท่านเองรู้ไหมจัดยังไง ดำริแท่ดำริแรกของหลวงตามหาบัวเนี่ยแม่ท่านเสียชีวิตท่านจะ ให้ตั้งศพตอนเช้าไม่ต้องกุศลาด้วย ตั้งไว้เพื่อไว้อาลัยเฉยให้ญาติโกที่การมาไว้อาลัยกันแล้วท่านเทศแล้วบ่ายเนี่ยจะเผาเลย แต่พวก พวกลูกศิษย์ลูกหากับพวกญาติเนี่ยเขาขอกันว่าให้ตั้งไว้สักคืนหนึ่งจะได้บอก จะได้บอกพวกญาติโกโหติกาเนี่ยมามาเผาศพกัน อ่ะหลวงตาก็เลยยอมว่าให้ตั้งไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เผา อย่างเงี้ยตั้งไว้เฉยๆไม่มีการมากุศลา กุศลาคือกุศล กุศลธรรมมาเนี่ย มันคือการอาศัยธรรมะให้เกิดกุศล กุศลธรรมมาก็คือกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม อกุศลธรรมมาก็คืออกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม ธรรมอันเป็นอกุศลทั้งหลายอ่ะ กุศลาคือกุศลอกุศลาคืออกุศล เรียกเขาสวดการกุศลธรรมมากุศลธรรมมา ก็คือพูดเรื่องเรื่องว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดกุศล อะไรเป็นเหตุให้เกิดอกุศล แล้วจะดับเหตุของอกุศลได้อย่างไรจะเจริญกุศลได้อย่างไร นี่คือเรื่องของการกวดสวดสวดกุศลา เออ ดังนั้นหลวงตามหาบัวจึงบอกว่าไม่ต้องมาสวดกุศลาอะไรให้เราเราทำของเราเต็มหัวใจอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียเวลามาสวดเพราะมันไม่ได้เลยแล้วมันได้ไปแล้วมันนั่งสวดจนตอนตายมันเกิดประโยชน์แล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้วมันไม่มีแล้วกุศลาช่วยอะไรไม่ได้แล้ว มันตายไปแล้วแสวงหาการเกิดอย่างเดียวแล้วดับเหตุปัจจัยไปหมดแล้ว เราอัตภาพอย่างเดียวตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนที่ทำมาแล้วอาจารย์ทำยังไงเมื่อถึงเวลาก็ยัดเข้าเตาไปเลยจบ ไม่ต้องเสียตังค์ เก็บตังค์ไว้ให้คนข้างหลังได้ใช้เถอะอย่าเอามาเสียกับเสียเวลาเวลาการค่าเช่านู่นเช่านี่เช่านั่น เสียอย่างเดียวคือเสียค่าเผาอาจารย์เตรียมของตัวเองไว้หมด ถ้าตายก่อนไปบวชอืม เตรียมไว้หมดแล้วทำทุกอย่างไว้หมดจดทุกอย่างไว้หมดต้องทำอะไรบ้างเงินตรงไหนเอาไปทำอะไร อ่ายัดเข้าเตาเลยไม่ต้องมานั่งจัดย้ำไม่ต้องไปซื้อโลงศพด้วยเอาทั้งตัวนี่แหละยัดเข้าไป เสียดาย หรือถ้าจะซื้อโลงจริงๆไปซื้อใบละพันสองพันนั่นน่ะอีโลงที่ไม่ต้องมีลงมีลายอะไรไหมอัดธรรมดาน่ะต่อเข้าไปยัดเข้าเตาไปจบ ไม่ต้องมีใครมายืนไว้อะไรหน้าตรงหน้าเตามายืนไว้อะไรต่อหน้างานศพไม่ต้องเสียเวลา ตอนกูมีชีวิตอยู่ไม่เห็นมีใครโผล่หัวมาแต่พอกูลากูตายนี่สรรหาจะมากันจังมาทำหาอะไรกันไม่ต้องมา มากูก็คุยกับมึงไม่ได้ เออถ้าจะมาให้มาตอนกูมีชีวิตอยู่นี่กูยังพูดตักเตือนสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวกันได้ตามความเป็นจริงตามธรรม ยังให้ธรรมะเป็นทานได้กูตายไปแล้วจะให้อะไรเป็นทานได้ให้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมล่ะ ยัดเข้าเตา ไม่ต้องไปเสียดายค่างานไม่ต้องไปจัดค่างานทรงงานศพงานแสบอะไรเสียดายเสียดายตังค์ไม่ต้องไปถวายซองพงซองพระอะไรไม่ต้องเอาใครมาบังสกุลหาเหวอะไรเสียเวลา กระดูกกระจายค่าสับปะเลอให้เขาเก็บเก็บโยนลงน้ำไปด้วยไม่ต้องมาเก็บไปด้วยเสียเวลาเก็บทำไมเปลืองพื้นที่ เออไม่ต้องระลึกถึงอะไรกันละไม่มีประโยชน์ในการระลึกถึงระลึกถึงพระพุทธเจ้านู่นระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านู่น ไม่ต้องมาระลึกถึงตัวบุคคลระลึกถึงตัวบุคคลมีประโยชน์อะไร โยนเข้าเตาเผาไปเลย แม้ถ้ามันเผากลางแจ้งอย่างนี้ได้ในกรุงเทพไม่ผิดแล้วจะจะเผาที่ที่ในบ้านเนี่ยถางมาเลยต้นไม้เนี่ยเผาแม่งกลางที่บ้านตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปก่อกองฟอนก็ได้แต่มันผิดกฎหมาย ในกรุงเทพมันเผาไม่ได้ ตำรวจจับพอดีแล้วบ้านมันอยู่ใกล้กันไปหมดแต่มันไม่ได้มันอันตรายมันไม่ปลอดมันไม่ปลอดภัยมันเป็นการกำจัดศพที่ไม่ถูกต้อง ยัดเข้าเตาไปเลย เสียเงินแค่นั้นพอไม่เกิน ไม่กี่พันหรอกก็เผาได้แล้ว ก็ไม่ต้องไปเช่าลงเช่าเรือไปปล่อยตามทะลงทะเลท้องมังกรมังกรหัวมังกรหางมังกรหำมังกรอะไรตามฮวงจุ้ย ตาม ความเชื่ออะไรไม่ต้องอะนะ ไม่อยากไปอยู่ในตรงท้องมังกรหำมังกรอะไรท้องมังกรกับหำมังกรใกล้ๆกันนะกูไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นนะ ไปอยู่ทำหาอะไร ไม่ต้องไปเช่าเรือออกทะลงทะเลเลยเสียเวลานี่โยนหลังบ่อนี่ โยนลงน้ำไปเลยให้ปลามันแดกไปนั่นเสียเวลา อืมคิดอะไรไม่ออกฝังข้างบ้านนี่ก็ได้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะขามก็ได้ใต้ต้นมะม่วงก็ได้ผ่าฝังไปเลย จะไปต้องไปเช่าที่ใส่กระดงกระดูกอะไรไม่ต้องอะ มีประโยชน์หาอะไรตายไปแล้วจะไปรู้เรื่องหาอะไร นั่นน่ะฝังรวมกับหมาก็ได้หมามีกี่ตัวน่ะฝังอยู่ในบ้านเนี่ยนะฝังรวมกันก็ได้ขุดที่เดิมก็ได้ฝังรวมกับมันนั่นแหละ มันก็สัตว์เหมือนกันน่ะเราก็สัตว์มันก็สัตว์มาสัตว์ด้วยกันทั้งคู่นะถึงตายแล้วไปของทิ้งเหมือนกันไม่ได้วิเศษวิโสกว่าใครหมาตายคนตายกับตายเหมือนกันนี่แหละตายไปของทิ้งเหมือนกันมันจะวิเศษวิโสอะไรวะใคร จะคนตายจะหมาตายก็ตายเหมือนกันตายคือกัน อ่า ของทิ้งเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีประโยชน์ทั้งคู่เป็นซากศพเหมือนกันทั้งคู่ ไม่มีประโยชน์ อาจารย์สั่งเสียไว้หมดแล้วอย่าใครอย่าใครมาฝืนนะ เอออย่ามาฝืนทีเดียวเชียวจะเขียนขู่ไว้กูจะมาหักคอมึงทุกคนเลยนะใคร จะพ่อจะแม่จะตามนะเดี๋ยวจะเขียนขู่ไว้เลยนะ อ่า จะตามมาหักคอจะตามมาคอยหลอกคอยหลอนนี่เขียนจารึกไว้เลยนะเขียนพ่วงท้ายไว้ด้วยแนบหมายเหตุนี่ แน่ปลอนี่มีปอปลาลอลิงจุดด้วยหมายเหตุว่ากูจะขู่ไม่ให้หมดนะใครจะมาทำผิดอย่างนี้ไม่ได้นะ จะตามจองล้างจองผามันจองล้างจองผาไม่ได้จะเขียนขู่ไว้ไง อืมเขียนขู่ไว้ก่อน เก็บเงินไว้กินข้าวเถอะ เก็บเงินกันไว้อยู่ตามยามแก่ยามทุกข์ยามป่วยยามเจ็บยามไข้เถอะอย่าเอาเงินไปเสียเวลากับงานศพเลยไปเสียเวลากันทำไมกับงานศพ เปลืองเงินเปลืองทอง สิ้นเนื้อประดาตัวกันบางคนเนี่ยจัดงานศพจนล่มจมก็มี เอาให้พอประมาณ ใครจะจัดก็จัดไว้นะไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์พูดถึงตัวอาจารย์เอง แต่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยจะโยนเข้าป่าช้าก็โยนไปเถอะ จะฝังในบ้านก็ได้จะฝังได้นะมันไม่ได้ไง แม่ ถ้าฝังได้ฝังไปแล้วจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทจ้างคนมาขุดเนี่ยไม่กี่บาทเนี่ยขุดเลยขุดลงไปกี่ชั้นมืออิสลามก็ขุดอะขุดลงไปในที่ตัวเองเนี่ยก็ฝังแม่งลงไป แต่ความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไง แหมถ้าเตาถ่านที่บ้านมันเผาศพอาจารย์ได้จะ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 ให้เขาเผาอ่ะมันเผาไม่ได้ไง จะได้ไม่ต้องเสียตังค์มีวัดที่เผาแบบไม่มีการทำพิธีเยอะแยะทุกวัดเขาก็เผาให้ได้หมดไม่ต้องทำพิธีอะไรก็ได้เราแค่แจ้งเขา เออ เออบริจาคร่างกายก็ได้ อาจารย์ก็ยังไม่ได้บริจาคร่างกายสักทีเดี๋ยวถ้าบริจาคร่างกายเมื่อไหร่ก็ต้องเขียนพินัยกรรมใหม่ ไม่ต้องเอามาเผาที่นี่ให้เขาจัดการไปเลยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยจบ ยังไม่ได้เขียนละยังไม่ได้เขียนไงยังยังไม่ได้ทำเรื่องบริจาคร่างกายไงเออ บริจาคร่างกายก็ได้เกิดประโยชน์ด้วยเอาไปเลยแล้วไม่ต้องเอากลับมาทำพิธีศพอะไรทั้งสิ้นเผาไปเลย เนี่ยเผารวมกันนี่แหละเผากองกันนี่แหละดีแล้ว พ่อแม่ไม่ต้องเสียเงินเก็บเงินไว้ใช้ชีวิต ยังอยู่อีกนานไม่รู้จะตายตอนไหนแต่ละคนน่ะ เออ เก็บเงินไว้ใช้ชีวิตเถอะเอาเงินไว้ให้คนเป็นใช้อาจารย์เห็นบางคนบอกทำฌาปนกิจไว้เอาไว้ทำศพตอนตายแหมมันยังมีอัตตาตัวตน ยังมีกิเลสตัณหาแม้กระทั่งตายไปแล้วยังหวงว่าศพจะไม่มีคนทำ แสนหนึ่งนะเอาไปทำงานศพนะให้เอาไปทำงานศพจัดอย่างนี้อย่างนั้นนะแหมยังมีอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาตัวเองตายไปแล้วไม่ได้เห็นยังจะมานั่งพะวง แสนหนึ่งนะเก็บไว้ให้ลูกหลานมันใช้เถอะ เอามาเป็นภาระ บริจาคออนไลน์ก็ได้เราเข้าไปออนไลน์ก็ได้พิมพ์ว่าบริจาคร่างกายเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์อยู่แล้วมั้งไปลงทะเบียนตัวนั้นก็ได้อะหรือไปบริจาคที่โรงพยาบาลจุฬาก็ได้ โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยอย่างเงี้ยโรงพยาบาลอะไรใหญ่ๆเขาจะมีรับบริจาคศพให้เป็นอาจารย์ใหญ่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่มีการสอนคณะแพทย์อ่ะ คณะแพทยศาสตร์อ่ะ เขาจะมีรับบริจาคร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เขาเรียนอย่างหลวงพ่อคูณน่ะหลวงพ่อคูณท่านก็ให้เอาร่างกายท่านไป ไปอะไรนะ ไปบริจาคกันน่ะ ไปทำเนี่ยพวกลูกศิษย์ลูกหามันจะไม่ยอมอ่ะตอนแรกอ่ะเถียงกันจะไม่ยอมเอาจะเอาศพท่านมาหากินต่อ ด้วยความเร็วทรามต่ำช้าของคนเนี่ยมันสุดยอด คิดเห็นยังไงกับการที่วัดทำศพหมาแมวการทำศพหมาแมวมันก็ไม่ได้ผิดอะไร อืม แต่จริงๆมันไม่ใช่กิจของพระไงบางทีพระไม่ควรมายุ่งกับเรื่องพวกนี้ไง พอเวลาเห็นว่าเป็นรายได้ก็เลยมาทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ ผมบอกญาติไว้แล้วถ้าผมตายไม่ต้องจัดอะไรสักอย่างเผาเลยเออ ทำไมพระไม่หุงข้าวเองไปบิณฑบาตเป็นการเบียดเบียนคนอื่น เฮ้ยกูเหนื่อยกับพวกมึงเหลือเกินว่ะ ความโง่นี่มันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเนาะ การไปขอคนอื่นเขากินเนี่ยมันเบียดเบียนเขาตรงไหน มึงให้ก็ให้สิไม่ให้กูก็ไม่ได้บังคับให้มึงนี่ กูไปยืนถือบาตรหน้าบ้านมึงอย่างนี้เหรอเฮ้ยเอาข้าวมาเอามาใส่มานี่ จะใส่ไหม ไม่ใส่กูตีนะ เนี่ยเบียดเบียน แต่การไปยืนหน้าบ้านด้วยความสงบ ยืนรอชั่วขณะหนึ่งใส่ไหมเขาจะใส่หรือเปล่าไม่ถามด้วยใส่ไม่ใส่ไม่รู้ถ้าไม่ออกมาเดินหลีกออกไป นี่มันเป็นอาการของการขอเบียดเบียนตรงไหนไหนมึงตอบกูซิขั้นตอนไหนคือการเบียดเบียน ไม่ให้ก็เดินหลีกออกไปใครให้ก็รับไว้ เอาเบียดเบียนตรงไหนเนี่ยมึงตอบกูซิ โอ้ยกูละเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆแยกคำว่าเบียดเบียนไม่เบียดเบียนไม่ออก เนี่ยเขาเรียกว่าโง่ไม่มีที่สิ้นสุด เออ อัลฟาโอเมก้าจุดเริ่มต้นของความโง่และจุดสิ้นสุดของความโง่อยู่ที่มึงคนเดียวไม่อยู่ที่ใครเลย เนี่ยอัลฟาโอเมก้าของแท้ หาจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของความโง่ไม่เจอ โอ้ยตายมันหาว่าการไปขออาหารเขากินเรียกว่าเป็นการเบียดเบียน อย่างนี้มึงขอเงินพ่อแม่มึงมึงก็เบียดเบียนพ่อแม่มึงสินะ ใช่เปล่า เวลามึงใช้ลูกมึงไปหยิบนู่นหยิบนี่มึงก็เบียดเบียนลูกมึงสิ มันแยกแยะไม่ออกมึงต้องบังคับเขาสิถึงเรียกว่าเบียดเบียน ถ้าไม่บังคับมันจะเรียกว่าเบียดเบียนได้ยังไงเขาเต็มใจให้ มึงยังแยกแยะไม่ได้เลยแต่อยากอยากจะแสดงความเห็น เบียดเบียนหาอะไรแล้วมึงให้หรือเปล่า มึงก็ไม่ได้ให้ไม่ใช่เหรอเออมึงไม่ได้ให้จะบอกว่าเบียดเบียนได้ยังไง คนให้เขายังไม่ด่าเลยอีกคนไม่ให้อ่ะพูดเยอะ กูใส่บาตรกูยังไม่บ่นเลยว่าพระเบียดเบียนกูแต่มึงอ่ะไม่ใส่แต่กลับบอกว่าพระเบียดเบียนตีปากเขาให้ เวลาเลี้ยงเพลพระเขาห้ามเลี้ยงพิซซ่าหรือพวก เค เอฟ ซี หรือครับโบราณเขาบอกว่าห้ามเลี้ยงอะไรแบบนี้เดี๋ยวนะ ตั้งสติ ทุกคนตั้งสติ ตั้งใจฟังคำถาม เวลาเลี้ยงเพลพระ เขาห้ามเลี้ยงพิซซ่าหรือ เค เอฟ ซี โบราณเขาบอกห้ามเลี้ยงอะไรแบบนี้จริงไหมคะ โบราณมึงเกิดทัน เค เอฟ ซี กับพิซซ่าเหรอ โบราณมึงคือช่วงยุคไหน มันเกิดทัน เค เอฟ ซี กับพิซซ่า โบราณถึงห้ามถวายพิซซ่ากับ เค เอฟ ซี โบราณมึงเกิดยุคไหนอ่ะกูงงมากเลยโบราณมึงห้ามโบราณมึงรู้จัก เค เอฟ ซี โบราณมึงไม่โบราณเนี่ยโบราณมึงทันสมัยเลยนะ กูไม่น่าใช่โบราณหรอกมั้งกูน่าว่าน่าจะเป็นพวกมึงกันเองมากกว่าไปห้ามกันเอง เออโบราณเกิดทัน เค เอฟ ซี กับพิซซ่าห้ามถวายเพลพระด้วยของเหล่านี้เพราะโบราณถือ โอ้ย ว่าโบราณมึงนี่เต้นฮิปฮอปได้กูว่า โบราณมึงนี่ไม่ธรรมดานะกูว่าน่าจะเต้นฮิปฮอปได้แหละ ถ้าโบราณจริงเนี่ยกูว่าต้องจะต้องสุนทราภรณ์ เต้นลีลาศแต่โบราณมึงเนี่ยกูว่าน่าจะทรงนี้น่าจะทรงฮิปฮอปอะนะ กูว่าน่าจะเป็นทรงอย่างแซะทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยกูว่าน่าจะเป็นทรงนี้มากกว่า เออกูว่าไม่น่าใช่ทรงลีลาศไม่น่าใช่ทรงสุนทราภรณ์นะ อืม กูว่าอย่าเรียกโบราณเลย โอ้ย คือมึงจะเอาอะไรมาเป็นโบราณอ่ะมึงช่วยดูตรรกะและเหตุผลหน่อยว่าพิซซ่ากับ เค เอฟ ซี มันโบราณยังไง มึงช่วยกรุณาเมตตาดูนิดนึงไอ้ของที่เขาบอกว่าโบราณห้ามโบราณห้ามเนี่ย มึงช่วยกรุณาดูนิดนึงว่ามันเกิดหลังยุคโบราณหรือเกิดก่อนยุคโบราณดูนิดนึงเนาะก่อนจะเชื่ออะไรดูหน่อย ดูนิดนึงเออ เนี่ยมึงพวกมึงมันติดนิสัยเชื่อเลยอ่ะมึงไม่เคยกลัวอะไรเลยอ่ะ โอ้ เนี่ยแล้วมึงจะไม่ให้กูด่า เสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมครับเป็นมึงมีไฟฟ้าใช้ไง มันจะเป็นหาอะไรล่ะเสาไฟอยู่หน้าบ้าน มึงก็มีไฟใช้ หรือมึงไม่อยากมีไฟใช้มึงให้จากการไฟฟ้ามาถอดออกไป มันจะเป็นอะไรล่ะไฟฟ้า เสาไฟอยู่หน้าบ้านมันจะเป็นจะตายเรื่องไงมึงมีไฟใช้ก็ดีแล้วจะเรื่องเยอะเรื่องมากทำไมว่าต้องย้ายตรงนั้นต้องย้ายตรงนี้ มึงย้ายได้ไหมล่ะย้ายไม่ได้ย้ายไม่ได้มันก็ต้องทำใจอ่ะมันจะมีผลอะไรล่ะ ผลที่มึงได้แน่ๆคือมึงมีไฟฟ้าใช้ไงจบ แค่นั้นก็พอแล้วมึงจะเรื่องเยอะเลยนักหนา ปัญหาไม่จบไม่สิ้น เออ นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้มึงก็ไปยึดติดกับเรื่องหมอดูกันเกิน ฟังมันมากอะนะ ฟังเยอะมากนะมึงก็ให้การไฟฟ้าถอดเสาไฟหน้าบ้านออกไปซะจบ ต่อให้มึงหาสรรหาอะไรมาปิดมาแปะตามความเชื่ออ้าวเอาฮูนี่ไปนะเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าห้าเก้าเก้าเอาไปติดเสาไฟแล้วจะดีจะเฮง เสาไฟที่มันฝังอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรมันจะไม่มีปานซี่ปานไม่ดีมันจะได้ไม่กระทบกับคนในบ้านเอาไปติดนะมึงเสียตังค่าโง่สุดท้ายเสาไฟมันก็ยังโดเดอยู่บ้านมึง มึงคิดว่าพลังงานไม่ดีจริงอ่ะมันเกิดจากเสาไฟฟ้ากูว่าเอากระดาษแผ่นเดียวไปแปะมึงว่ามันจะหายเหรอเอามึงตอบกูสิ มึงว่าพลังงานมันจะหายได้ไหมหายได้เพราะกระดาษแผ่นเดียวนี่นะปัญญาอ่อนเกินไปหรือเปล่า พลังอะไรวะพลังขี้หมาหรือเปล่า อ่า ถ้าพลังงานมันสามารถดับได้ด้วยพลังอีอีหูหาเหวอะไรเนี่ยเพียงใบเดียวอะนะมึงช่วยกรุณาเอาหูไปดับขี้หมาขี้แมวให้กูหน่อยกูจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อกระบะทรายมาใส่ให้แมวให้แมวขี้ กระบะทรายนี่เหม็นชิบหาย เดี๋ยวกูจะซื้อหูมึงเนี่ยห้าเก้าเก้ามาปิดกระบะทรายลองดูที่จะดับพลังงานไม่ดีได้ไหมพลังงานเหม็นเนี่ย อ่ะมึงว่าได้ไหมล่ะกูจะได้ซื้อทีเดียวจบมาห้าร้อยเก้าเก้าไม่ต้องมานั่งซื้อทรายแมวทรายแมวกระสอบหนึ่งถุงหนึ่งกี่บาทแล้วกูต้องซื้อไปตลอดชีวิตอ่ะแพงกว่าห้าเก้าเก้าอีกกูยอมลงทุนซื้อหูมึงใบเดียวดับพลังงานไม่ดีของกินขี้แมวอ้าวมึงว่าดับได้ไหม มึงดูความปัญญาอ่อนคนเสาไฟก็ยังตั้งอยู่โดเดมึงจะแก้ยังไงก็เดี๋ยวเมื่อมันเป็นเสาไฟ มันไม่มีผลอะไรทั้งนั้นพลังงานไม่ดีจากเสาไฟไม่มี เออมีแต่พลังงานดีคือทำไงทำให้มึงมีพัดลมใช้หุงข้าวหุงหาอาหาร ชาร์จแบตโทรศัพท์นั่นน่ะพลังงาน พลังงานของจริงเลย เออ มันจะไม่ดีได้ยังไงมันต้องดีสิ อ่ามึงลองให้เขามาถอดเสาไฟฟ้าออกสิโอ้พลังงานดีมาแล้ว อ่ามึงไม่ต้องหุงข้าวไม่ต้องชาร์จแบตโทรศัพท์ไม่ต้องใช้ไฟ จุดเตาถ่านเอาไหมล่ะ จุดเตาถ่านใช้ตะเกียงน้ำมัน เออ ก็มึงถอดเสาไฟแล้วพลังงานไม่ดีออกไปไง เอาไหมล่ะ โอ้ยตาย มึงปัญญาอ่อนจะอะไรกับเสาไฟต้นเดียว มันไม่ขวางประตูเข้าบ้านมึงไม่ขวางประตูออกบ้านมึงมันก็พอแล้ว เพราะมันคำนวณตามหลักแล้วตามจำนวนระยะทางแล้วว่ามันต้องติดตั้งตรงนี้ไม่งั้นเสาไฟจะล้มสายไฟจะหย่อน เขาคำนวณมาแล้วพวกมึงก็ปัญหาเยอะ ปัญญาอ่อนตามหมอดู เออ เสาไฟมันก็เสาไฟมันจะเป็นอะไร เขาบอกว่าถ้ากวาดบ้านตอนกลางคืนจะเหมือนเรากวาดทรัพย์สินออกจากบ้าน ทรัพย์สินมึงอยู่ที่ไหนอยู่ในกระเป๋าแล้วมันไปได้ยังไง ใครเป็นคนดึงออกไปมึงไม่ใช่เหรอ มึงเป็นคนหยิบออกจากกระเป๋าไปจ่ายค่าโน่นค่านี้ไม่ใช่เหรอไม้กวาดเป็นคนดึงเงินในกระเป๋ามึงเหรอมึงเอาเงินไปโปรยไว้ในบ้านแล้วไม้กวาดกวาดออกไปเหรอ ทรัพย์เราอยู่กับเราเราจะเอาออกไปได้คือเราไปจ่าย โอนเร็วโอนเก่งสั่งเก่งช็อปเก่ง ไม้กวาดกวาดได้เหรอ อะ ความเชื่อพวกนี้มันไม่มีเหตุไม่มีผลแต่เราก็เชื่อกันแปลกไหม ไม่มีเหตุผลหาอะไรเลยโอ๊ย เนี่ยถูกต้องเลยไม่กล้าเลยเอาไม้กวาดมากวาดบ้านทรัพย์มันจะแบบ ทรัพย์มันจะติดออกไปด้วย ใครเป็นคนจ่ายทรัพย์กูถามแค่นี้ มึงไม่ใช่เหรอคนกวาดไม่ใช่เหรอ มันเรื่องเกี่ยวกับการกวาดไหม อืมกูว่าไม่เกี่ยวกับการกวาดแต่เกี่ยวกับคนกวาดมากกว่าต่อให้มึงไม่กวาดแต่ถ้าเป็นมึงใช้ตังค์อ่ะมึงก็ใช้หมดอยู่ดี สรุปเป็นที่การกวาดบ้านหรือเป็นที่ตัวมึง เป็นที่ตัวมึง เขาบอกว่ากวาดบ้านแล้วจะดึงทรัพย์ออก อ่ะถ้ามึงถูบ้านอ่ะ ล้างจานอ่ะ ซักผ้า ล้างห้องน้ำอ่ะ ล้างรถอ่ะ มึงคิดว่าทรัพย์จะออกไหมออกเพราะอะไรเพราะมึง เกี่ยวกับการกวาดบ้านไหมไม่เกี่ยวเกี่ยวกับใครตัวมึงล้วนๆ เพราะมึงเป็นคนใช้ แค่นั้นเลย กวาดจากนอกเข้าในหาแล้วก็ไม่มีเท่านั้นแหละ มึงจะกวาดตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามึงใช้เงินเก่งต่อให้มึงไปกวาดตั้งแต่ปากซอยเข้ามายันในกลางซอยทะลุไปปลายซอยแล้วกลับเข้ามาในบ้านมึงอีกรอบนึงมึงไปกวาดขยะตั้งแต่ ไอ้นู่นอะสี่แยกไฟแดงแล้วค่อยๆกวาดเข้ามากวาดเข้ามากวาดเข้ามาแล้วมึงเปิดประตูบ้านรอแล้วกวาดเข้าไปในบ้านมึงกูก็รับประกันถ้าเป็นมึงมึงก็เจ๊ง เพราะคนใช้ตังค์คือมึงมันไม่เกี่ยวกับการเข้ากวาดเข้าหรือกวาดออก ไม่เกี่ยวหาเลยแล้วมันเกี่ยวกับสันดานการใช้เงินของตัวมึงเอง แหมมันยังจะเถียงอยู่นะว่ามันต้องกวาดเข้าไม่ใช่กวาดออก มันไม่เกี่ยวกับการกวาด มึงจะไปกวาดจากที่ไหนมาก็ตามมึงจะไปเอาขยะรถขยะมาจอดหน้าบ้านแล้วเทขยะลงหน้าบ้านมึงแล้วมึงกวาดขยะจากรถขยะเข้าไปในบ้านมึงมันก็ไม่ได้ทำให้มึงรวยขึ้น มันคนละเรื่อง กูกำลังพูดได้เห็นว่าอะไรพูดได้เห็นว่าตัวมึงเป็นคนใช้ตังค์คนฟุ่มเฟือยคือมึงคนจ่ายค่าใช้จ่ายคือตัวมึง คนอยากได้อยากมีอยากเป็นคือตัวมึงไม่เกี่ยวกับการกวาดบ้าน โอ้โหพูดขนาดนี้ยังไม่เข้าใจยังมาแถ ต้องกวาดเข้าอย่ากวาดออกแหม่เดี๋ยวก็โถได้ตีกระบาลก็กระโถไม่ได้แล้วกูว่าต้องลดต้องลดขยะแล้วล่ะกูว่า เอารถขยะขับชนสักทีนึงสิจะได้มีสติขึ้นมาสักทีจะได้เลิกโง่ โง่ไม่เลิก มันเกี่ยวหาอะไรกับการกวาดมันเกี่ยวกับสันดานการใช้เงินของตัวมึงเอง